สวัสดีครับ เทสก่อนซ่อมนะครับกับ Olympus SIX ตัวนี้เป็นรหัส สามสี่ห้า นะครับ อันนี้เป็นรหัสที่ body นะ ที่ตัวเลนเนี่ย พอดีผมแกะตัวเลนออกมาแล้วนะครับ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะ ก็กล้องกล้องเก่าจะซับซ้อนในกลไกของชัตเตอร์ แล้วทีเนี้ยตัวชัตเตอร์ก็มีรหัสมาด้วยนะ ผมแจ้งไว้ในนี้เลยแล้วกันอ่ะ เป็น หนึ่งสี่หก นะครับ ลูกค้าแจ้งรายละเอียดมาว่า อืม เดี๋ยวนะ อ่ะ ลูกค้าแจ้งรายละเอียดมาว่าใบเบสติดขัด ล้างและปรับตั้ง อืม ใบเบสติดขัด ล้างและปรับตั้ง หมายเลขกล้อง สามสี่ห้า ตรงตามกับ body นะครับ แต่ลูกค้าไม่ได้เขียนตรงเลนมานะ แต่ไม่เป็นไร นี่ผมแจ้งไว้เป็นข้อมูล แล้วในกล่องก็มีข้อความอีกว่า อืม ปรับตั้งความเร็วชัตเตอร์ ปรับตั้งความเร็วชัตเตอร์ หล่อลื่นกลไก อืม รหัส สามสี่ห้า ตรงกันนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูเจ้าตัว ตัวชัตเตอร์นะครับ ก็คือตัวชัตเตอร์จริงๆแล้วมันยังสามารถทำงานอยู่นะ อันนี้เป็นเลนส์ชิ้นท้ายนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะ แล้วก็สภาพใบเบสเนี่ย ก็จะมีคราบ นะ ใบเบสจะมี จะมีคราบ เอ่อ น้ำมัน อืม นะ ด้านหน้าก็จะมีนะ คราบน้ำมันเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะถอดออกมาเป็นชิ้นๆ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูอีกทีนะ แต่เบื้องต้นเนี่ย ตอนนี้ตัวกล้องเนี่ย ตัวระบบชัตเตอร์เนี่ยยังสามารถทำงานได้อยู่นะครับ อืม อันนี้ขึ้นชัตเตอร์แล้ว ปรับไปที่ชัตเตอร์หนึ่งนะครับ speed หนึ่ง อืม ก็คือเปิด เปิดและปิดเบามาก น่าจะติดพวกคราบจระบีอะไรนะ มันแบบเหมือนจะหน่วงๆ speed ชัตเตอร์สองร้อย เห็นไหมครับ จะมีคราบน้ำมัน เห็นไหม เลื่อมๆเนี่ย อันนี้คือคราบน้ำมัน มองด้านนี้อาจจะไม่ค่อยเห็น speed ก็ยังทำงานอยู่นะครับ แต่ตัวนี้มันไม่มีคลิกนะ เท่าที่ test ตอนนี้มันไม่มีคลิก ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวจะไล่ตรวจเช็คให้ดูอีกที อันนี้เป็นชัตเตอร์ B อ่ะ ลองชัตเตอร์ B ตัวเลนเนี่ยก็จะเหมือนมีคราบน้ำมัน มีคราบน้ำมันเป็นจุดๆๆๆนะครับ อันนี้เป็น ใบเบส ก็จะมีคราบน้ำมันนะครับ ใบเบสในส่วนของ F เนี่ยมีน้ำมันนิดนึงไม่เป็นอะไรนะครับ อืม แต่เดี๋ยวจะตรวจเช็คและ และถอดรื้อดูอีกทีนะ ว่ามันสมควรจะล้างไหม เห็นไหม อืม ในกรณีที่ผมไม่ถอดเนี่ย เพราะว่า ไอ้หมุด หมุดที่ยึด ที่มันยึดใบเบสเข้ากับรางเนี่ย มันจะหักนะครับ บางส่วนผมเลยไม่ได้แกะนะ อืม แต่เดี๋ยวจะ ประเมินอีกทีแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวไปชมภายในกัน แล้วตอนนี้ก็อยู่ภายในของเจ้า Olympus SIX นะครับ อืม ก็พวกนี้จะเป็นชิ้นเลนนะครับ ชิ้นเลนก็จะมีฝุ่นมีฝ้า ผม ให้ดูไปเลยก็ได้ อืม มันจะมีฝ้าจุดๆเล็กๆ แล้วก็ มีคราบน้ำมัน อืม เห็นไหม มันจะมีฝ้าอยู่ มีฝ้าอยู่ขอบๆตรงนี้นะ ลองดู นี่เห็นไหม มันจะเป็นฝ้า แต่ก็เดี๋ยว ผมก็จะล้างอีกทีแหละ อืม ให้ดูก่อนเฉยๆนะครับ อืม ต่อมา ตัวนี้เหมือนโดนหยอดน้ำมันมานะครับ ถามว่ารู้ได้ไง ก็นี่นะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะ อันนี้ด้านหลัง ก็คือเป็นคราบน้ำมันชัดเจนนะฮะ เห็นไหม น้ำมันพวกนี้มันก็จะ เหนียวเหนียวนะครับ ให้ดมดูเนี่ยผม ผมว่าเป็นโซแนก คาดว่าเป็นโซแนกนะ แล้วมันก็จะลงไปใน ใบเบสนะครับ ก็ต้องถอดออกมาเป็นชิ้นๆ เพื่อที่จะล้าง เห็นไหม ชัดเจนมากนะครับว่าใบเบสติดอยู่ที่ ติดอยู่ที่ น้ำมันติดอยู่ที่ใบเบส ต่อให้ล้างตรงนี้ยังไงก็ออกไม่หมดนะครับ เพราะว่าด้านในมันมีอีกเพียบเลย ก็เดี๋ยวจะ ทำการล้างไปให้นั่นแหละ ก็ จริงๆตกน้ำมันก็ดีกว่าตกน้ำนะครับ เพราะตกน้ำเนี่ยมันจะทำให้เกิดสนิม พอเกิดสนิมเนี่ย เวลาเราเอาสนิมออกเนี่ย มันก็จะสึกหรอไปด้วยนะ ตามที่สนิมกินไป โอเค เดี๋ยวไปชมตอนเสร็จเลยแล้วกัน ขอบคุณครับ